ก็แต่ละคนนะครับแต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มเนี่ยจะมีวิธีการอนุบาลลูกไก่ที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของ แต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มนั้นๆ ว่าจะสะดวกแบบไหนนะครับ ก็บางคนนะครับลูกไก่เกิดมาก็เอาครอบสุ่มอยู่บนพรม กับแม่นะครับ ให้แม่เลี้ยงดูในสุ่มนะครับ แล้วก็ตอนคืนก็ครอบมุ้งนะครับ แล้วก็บางคนนะครับก็ลูกไก่เกิดมาก็ย้ายขึ้นไปกรงนะครับ เพื่อให้ พ้นจากพื้นเพื่อให้พ้นจากพื้นดินนะครับ ก็ส่วนตัวผมนะครับก็จะมีการอนุบาลลูกไก่แบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการอนุบาลลูกไก่แบบฉบับของผมนะครับ ก็การอนุบาลลูกไก่ แบบของผมนะครับ เมื่อลูกไก่เกิดมาเนี่ยผมจะให้แม่ไก่เขาเลี้ยงดูลูกๆ อยู่ในล็อกผสมแบบนี้เลยนะครับ ก็นอนอยู่บนดินกินอยู่บนดินนะครับ ก็วิธีที่ผมใช้เนี่ยมันต้องมีอย่างข้างหลังเนี่ยปิดทึบเพื่อป้องกันลมนะครับไม่ใช่แค่วิธีนี้นะครับ ทุกวิธีนะครับในการอนุบาลลูกไก่เนี่ยต้องห้ามโดนลมนะครับ ว่า ไก่นะครับเป็นสัตว์ที่ไวต่อลมนะครับ ไก่ที่อยู่บนดินเขาจะได้อะไรบ้างนะครับ ไก่ที่อยู่บนดินเนี่ยเขาจะได้สัญชาตญาณเขาจะได้ พื้นฐาน ทุกอย่างเลยนะครับ ที่ตั้งแต่เขาเกิดมานะครับ เขาจะอยู่บนดินนะครับ เขาจะได้ ความเป็นไก่นะครับ ความเป็นไก่ในตัวเขาที่สำคัญเลยคือภูมิคุ้มกันนะครับเขาจะมีภูมิคุ้มกันตั้งแต่เด็กนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆเด็ก เด็กอย่างต่างจังหวัดแบบผมเนี่ยกับเด็กในกรุงเทพนะครับที่อยู่อย่างพี่ชายผมอยู่ในกรุงเทพเนี่ย พี่ชายผมโตที่กรุงเทพส่วนผม โตที่ต่างจังหวัด ก็ เวลากับพี่ชายผมกลับมาทำงานที่ต่างจังหวัด มันก็ทำงาน สู้ผมไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าภูมิคุ้มกันของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ คือเรามีภูมิคุ้มกันในพื้นที่นั้นๆนะครับ ตั้งแต่เด็กคือเรา ร่างกายเราจะปรับ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ ก็หลักๆ คือภูมิคุ้มกันนะครับ เขาจะได้ภูมิคุ้มกันตั้งแต่เล็กๆนะครับ ตั้งแต่เขาเกิดมานะครับ แล้วก็เขาจะมีโอกาสรอดสูงนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูแลเป็นนะเขาจะมีโอกาสรอดสูง เขาโตมาเขาก็จะแข็งแรงนะครับ ทนฝนทนลม ทนหนาวนะครับ เพราะว่าเขาอยู่บนดินมาตั้งแต่เกิดนะครับ ก็แล้วผมจะอนุบาลลูกไก่เนี่ยอยู่ในล็อกแบบนี้ไปนานแค่ไหนนะครับ ผมจะอนุบาลลูกไก่ในล็อกแบบนี้ไปประมาณ 1 เดือนนะครับ 1 เดือน หรือ เดือนครึ่งนะครับ เดือนกับ 15 วันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าแม่พันธุ์เราจะมีแม่พันธุ์ที่พร้อมผสมขึ้นดันขึ้นมา เข้าล็อกหรือเปล่านะครับ เพราะล็อกเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะเรามีพื้นที่จำกัด เราเป็นมีทรัพยากรต่างๆจำกัดนะครับ แต่ผมจะให้แม่ไก่เขาดูแลประมาณ 1 เดือนนะครับ ถ้าแม่ไก่ที่พร้อมผสมเยอะที่จะดันขึ้นมาเข้าล็อกผสมเนี่ย ก็จะอาจจะ 15 วัน ก็คิดคร่าวๆนะครับว่าถ้าครบค่าแม่ไก่เลี้ยงลูกไก่อยู่ในเล้าผสมครบ 1 เดือนนะครับ ผมก็จะย้าย แม่ไก่กับลูกไก่ขึ้นไปครอบสุมนะครับ นอนอยู่บนพรมนะครับ กินอยู่บนพรม แล้วก็ครอบมุ้งนะครับ ครอบมุ้งตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าให้โดนลมนะครับ เพราะว่าเขาจะ เริ่มปรับสภาพอยู่ในพื้นที่โล่งมากขึ้นนะครับ อย่างสุ่มเนี่ยจะไม่มี ลมจะเข้าได้ทุกทิศนะครับ ถ้าเขาอยู่ในสุ่มนะครับ ครับก็พอลูกไก่มีอายุครบ 2 เดือนนะครับ ผมก็จะจับแม่ไก่ออกจากสุ่มนะครับ แล้วก็ อาบน้ำนะครับ อาบน้ำบำรุงแล้วก็ไปปล่อยฝูงนะครับ ปล่อยฝูง เพื่อให้เขาได้คลายตัวนะครับ ได้เขาได้ใช้ชีวิตนะครับอยู่กับพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ ส่วนลูกไก่นะครับผมก็จะยังคงดูแลในสุ่มนะครับ จนกว่าจะอายุครบ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาปล่อยฝูง ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดู ความแข็งแรงของลูกไก่ด้วยนะครับ ถ้าเขายังไม่แข็งแรงไม่มากพอ แล้วก็ยืดระยะเวลาอยู่ในสุ่มนานออกไปหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ แต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มนะครับ มีวิธีการดูแลลูกไก่ ที่ไม่เหมือนกัน ไม่มีวิธีที่ผิดและไม่มีวิธีที่ถูกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะ ต้องทำนะครับเหมือนคล้าย ๆ กันนะครับ คือ ป้องกันลมนะครับ พยายามอย่าให้เขาโดนลมหรือให้เขาโดนลมน้อยที่สุดนะครับ ก็วิธีของผมนะครับ แนะนำให้ข้างหลัง ปิดกั้นนะครับ ปิดกั้นปิดทึบนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีลมมีพายุเดี๋ยวก็คงจะเอาอันนี้มาใส่นะครับ เอาผ้าม่านมาใส่ เพื่อป้องกันลมให้มิดชิดมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สาธุเด้อสวรรค์ซอยเมตตาความฝันให้เป็นจริงนะทอนแค่สู้งานก็เมื่อยอ่อนบ่เหลือแฮงให้ต่อก่อนกับความผิดหวัง